โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับได้จัดการประชุมวิชาการโรงพยาบาลพระปกเกล้าครั้งที่ 13 ภายใต้กรอบแนวคิด จิตวิญญาณบริการที่มีคุณภาพสู่ประชาคมอาเซียนครับ ที่ห้องประชุมรำไพพรรณีชั้น 7 อาคารประชาธิปกสดีเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมวิชาการโรงพยาบาลพระปกเกล้าครั้งที่ 13 ภายใต้กรอบแนวคิด จิตวิญญาณบริการที่มีคุณภาพสู่ประชาคมอาเซียน โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์วิสิตตั้งนภากร ผู้ตรวจกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 6 เป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมนำแพทย์พยาบาลเภสัชกร และบุคลากรด้านสาธารณสุขเข้าร่วมประชุม สืบเนื่องจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่มีภารกิจด้านการบริการในระดับตติยภูมิ และตติยภูมิระดับสูงที่มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานสากล มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการให้บริการที่มีคุณภาพ คุณธรรมและความสุขบนฐานความก้าวหน้า ทางด้านวิชาการ และมีการพัฒนาภาคีเครือข่ายสุขภาพให้เข้มแข็ง ทั้งยังเป็นสถาบันหลักในการร่วมผลิตแพทย์ และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งสายวิชาอื่น ๆ ด้วย ในส่วนของการจัดการการประชุมวิชาการโรงพยาบาลพระปกเกล้าครั้งที่ 13 ภายใต้กรอบแนวคิด จิตวิญญาณบริการที่มีคุณภาพสู่ประชาคมอาเซียนในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการทำผลงานวิชาการทางการแพทย์สาธารณสุข และเป็นเวทีในการนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานทางวิชาการของบุคลากรสาธารณสุข โรงพยาบาลพระปกเกล้า โรงพยาบาลอื่น ๆ รวมทั้งสถาบันต่างๆ ของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ รวมทั้งยังส่งเสริมการทำงานเป็นทีมของบุคลากรในโรงพยาบาลพระปกเกล้า สำหรับผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการโรงพยาบาลพระปกเกล้าครั้งที่ 13 ภายใต้กรอบแนวคิด จิตวิญญาณบริการที่มีคุณภาพสู่ประชาคมอาเซียน ประกอบไปด้วยแพทย์ พยาบาล เภสัชกร และบุคลากรทางด้านสาธารณสุข เข้าร่วมการประชุมจำนวน 582 คน